มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พาไปซื้อผักออร์แกนิกค่ะ เจ้าของฟาร์มเป็นคน local นะคะนี่ค่ะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเราสามารถชิมได้นะคะ ค่าเข้าไม่เสียนะคะ ฟรีค่ะ กินไปชิมไปค่ะทุกคน อันนี้สวนกำลังดูค่ะลูกนี้แปลกมากเลยนะคะ ดูสีลูกกำลังเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งออกค่ะ นี่ค่ะ ออกกำลังออกเลยค่ะ ชิมได้ค่ะทุกคนกินได้ค่ะ สีแดงหวานมากเลยทุกคน ลูกใหญ่ๆ นี่ลูกนี้นะคะ ดู ดูดอกนะคะ สวยมาก ดูทุกคนดอกสวยมากเลยค่ะ สดชื่นนะคะ ชิมกินไปชิมไปค่ะทุกคน นี่นะคะ ดูลูกใหญ่มากทุกคน บรรยากาศก็ดีนะคะ สวนผักแกก็มีหลายอย่างให้นะคะ ให้เราซื้อนะคะแบบผักชีแก้วมังกรก็มีนะคะทุกคน ดู สวยมากสองลูกนี้สีแดงฉ่ำเลยค่ะ หวานหวานนี่แหละค่ะก็เป็นบรรยากาศสวนสตรอเบอรี่